สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Black Box Studio กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆเชื่อในเรื่องของโชคลาง ดวงชะตา หรือความบังเอิญกันไหมครับ ใช่แล้วแหละครับ วันนี้เคสเครื่องบินตกของเราน่าสนใจมาก เพราะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมานั่งเกาะขอบเบาะย้อนเวลาไปกับเคสของเครื่องบิน China Airline เที่ยวบินที่ 611 ไฟล์สุดท้ายก่อนจะส่งมอบให้กับสายการบินโอเรียนไทยที่เป็นเคสโด่งดังไปทั่วโลกกันอยู่พักหนึ่งครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันแบบละเอียดยิบเลย และเช่นเคยก่อนจะฟังเรื่องราวฝากเพื่อนๆกดไลค์กด sub ช่องเราและกดกระดิ่งติดตามเอาไว้ได้เลย รายละเอียดของเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้น เราฟังพร้อมกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเราจะพาทุกคนมาฟังข้อมูลคร่าวๆกันก่อนเกี่ยวกับสายการบิน China Airline สำหรับสายการบิน China Airline นี้เป็นสายการบินแห่งชาติของประเทศจีน แต่ปัจจุบันสายการบินนี้เป็นของประเทศไต้หวัน มีฐานการบินหลักอยู่ที่ท่าอากาศยานนานาชาติไต้หวันเถาหยวน และมีสำนักงานใหญ่ที่เขตต้าหยวน มณฑลเถาหยวน สายการบินแห่งนี้มีการให้บริการในการเดินทาง สู่จุดหมายปลายทางหลากหลายเส้นทาง ทั้งในทวีปเอเชีย ยุโรป อเมริกาเหนือ และโอเชียเนีย และนอกจากนี้สายการบิน China Airline ยังมีการเปิดเส้นทางเฉพาะระหว่างไต้หวันกับจีนแผ่นดินใหญ่อีกด้วย ซึ่งเริ่มให้บริการเมื่อเดือนกรกฎาคม ปีพ.ศ. 2551 อีกด้วย โดยเส้นทางดังกล่าวมีจุดหมายปลายทางที่สำคัญก็คือ เมืองเซี่ยงไฮ้ กวางโจว ปักกิ่ง และฮ่องกง ซึ่งเที่ยวบินในเคสนี้ของ China Airline ก็คือเที่ยวบินที่ 611 ซึ่งเป็นเส้นทางการบินระหว่างประเทศ ระหว่างกรุงไทเปประเทศไต้หวัน สู่เขตการปกครองพิเศษฮ่องกง โดยเครื่องบินโดยสารของเที่ยวบินลำนี้ใช้เครื่องบินแบบ Boeing 747 หมายเลขจดทะเบียน B-18255 โดยในอดีตนั้นถือว่าเป็นเครื่องบินโดยสารที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ก่อนที่จะมีการสร้าง Airbus A380 ขึ้น เครื่องบินลำนี้มีการขึ้นบินเป็นครั้งแรกเมื่อเดือนเมษายน ปี 2509 และเครื่องบินโดยสารของเที่ยวบินนี้ก็เป็นเครื่องบินโดยสาร Boeing แบบ 747-200 เพียงลำเดียวที่เหลืออยู่ในฝูงบินของ China Airline ในขณะนั้น และมีการบันทึกว่าเครื่องบินลำนี้มีการบินไปมากกว่า 64,800 ชั่วโมง ในช่วงเวลาเกิดเหตุ เครื่องบินลำนี้จัดรูปแบบที่นั่งเป็น 274 ที่นั่ง และทางสายการบิน China Airline ได้เตรียมส่งมอบเจ้าเครื่องบินลำนี้ เพื่อจำหน่ายให้กับสายการบิน Orient Thai Airlines สายการบินของประเทศไทยในขณะนั้น ด้วยจำนวนเงินมูลค่ากว่า 1.45 ล้านเหรียญสหรัฐ และเที่ยวบินนี้จะเป็นเที่ยวบินสุดท้ายในนามของสายการบิน China Airline เนื่องจากหลังจากนี้มีกำหนดการส่งมอบให้กับสายการบินโอเรียนไทยจากประเทศไทย หลังจากเที่ยวบินขากลับจากฮ่องกงไปยังไทเป ในเที่ยวบินนี้มีลูกเรือประกอบไปด้วย กัปตันหยีเชียงฟอง อายุ 51 ปี ซึ่งเป็นนักบินผู้มากประสบการณ์ นักบินผู้ช่วยที่ 1 คือเฉียงหยีชอง อายุ 52 ปี และวิศวกรการบิน ชาวเซนคู อายุ 54 ปี ซึ่งจากข้อมูลนั้นทั้ง 3 คนเป็นผู้มีประสบการณ์การบินสูง กัปตันและนักบินผู้ช่วย มีชั่วโมงการบินมากกว่า 10,100 ชั่วโมง และวิศวกรการบินมีชั่วโมงการบินมากกว่า 19,100 ชั่วโมง เที่ยวบินลำนี้มีผู้โดยสารและลูกเรือจำนวนทั้งสิ้น 225 คนบนไฟล์นี้ รวมถึงสมาชิกสภานิติบัญญัติ และอดีต 2 ผู้สื่อข่าวจากสำนักข่าวประเทศจีน และกลุ่มทัวร์ไต้หวันที่เตรียมเดินทางไปยังจีนแผ่นดินใหญ่ และประเทศฮ่องกง หลังจากที่ได้รู้ข้อมูลคร่าวๆครับ เครื่องบินลำนี้เดินทางเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม ปีพ.ศ. 2545 เที่ยวบินที่ 611 ของสายการบิน China Airline ลำดังกล่าว ออกเดินทางเมื่อเวลา 15:08 น.ตามเวลาท้องถิ่น จากท่าอากาศยานเจียงไคเชกซึ่งปัจจุบันก็คือท่าอากาศยานนานาชาติไต้หวันเทาหยวน ประเทศไต้หวัน โดยมุ่งหน้าไปยังท่าอากาศยานนานาชาติฮ่องกง กำหนดจุดหมายปลายทางเมื่อเวลา 16:28 น.หลังจากการตรวจเช็คขั้นสุดท้ายของกัปตันและนักบินผู้ช่วยนั้นไม่มีปัญหาใดๆ เหตุการณ์ทุกอย่างปกติ เครื่องบินทำการ take off ตามปกติเหมือนทุกครั้ง เหตุการณ์ทุกอย่างดูเหมือนจะราบเรียบทั้งหมด หลังจากขึ้นบินไปได้ไม่นาน ทุกอย่างดูเหมือนเป็นปกติดี แต่เมื่อเวลา 15:16 น.ตามเวลาท้องถิ่น หลังจากเที่ยวบินได้รับการ confirm ให้ไต่ระดับขึ้นไปที่ความสูง 35,000 ฟุต หรือประมาณ 11,000 เมตร ซึ่งดูเหมือนว่ากัปตันก็สามารถไต่ระดับเครื่องบินลำนี้ได้ตามปกติ ไม่มีสัญญาณบ่งชี้ใดๆที่เพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหาของเครื่องยนต์หรือตัวเครื่องบิน แต่หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เมื่อเครื่องบิน China Airline เที่ยวบินที่ 611 เกิดสัญญาณหายไปจากจอเรดาร์ระหว่างเครื่องบินกับหอบังคับการบินที่ไทเป โดยการหายไปครั้งนี้เป็นไปอย่างปริศนาและกระทันหัน แต่ยังไม่ได้มีการยืนยันเพิ่มเติมใดๆ ก็พบข่าวร้ายว่าตัวเครื่องบินลำนี้เกิดแตกเป็นเสี่ยงๆกลางอากาศ ก่อนชิ้นส่วนหลักจะตกลงบริเวณช่องแคบไต้หวัน เมื่อเวลาประมาณ 15:28 น.ตามเวลาท้องถิ่น ชิ้นส่วนต่างๆ แตกกระจายเป็นเสี่ยงๆเต็มน่านฟ้า โดยนายจางเจียชู รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและการสื่อสารของประเทศไต้หวัน กล่าวแถลงการอย่างเร่งด่วนว่ามีเที่ยวบินของคาเทแปซิฟิก2ลำในพื้นที่ดังกล่าวได้รับสัญญาณบอกตำแหน่งฉุกเฉินของ China Airline ลำนี้ก่อนจะตกอีกด้วยโดยในตอนแรกนั้นผู้คนต่างคิดว่าเป็นเพราะเครื่องบินลำนี้ถูกจรวดของประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ยิงตกเพราะว่าในขณะนั้นมีการซ้อมรบทางทหารจากประเทศจีนอยู่โดยมีการยืนยันเบื้องต้นว่าเหตุการณ์ระเบิดในครั้งนี้ได้พรากชีวิตของผู้โดยสารทั้ง 225 คนบนเครื่องบินและนับเป็นอุบัติเหตุรุนแรงที่สุดของเครื่องบินตระกูลโบอิ้ง747ในยุคปัจจุบันโดยก่อนเกิดเหตุนั้นไม่มีการส่งสัญญาณความผิดปกติใดๆหรือการสื่อสารมาจากกัปตันเลยจึงเป็นที่น่าสงสัยว่าทำไมจึงเกิดเหตุการณ์รุนแรงและกระทันหันแบบนี้ได้ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลังจากเกิดเหตุได้ทำการติดต่อเข้าพื้นที่ไปในทันทีซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นจากเรดาร์นั้นระบุว่าเครื่องบินลำดังกล่าวแตกออกเป็นเศษชิ้นส่วน4ชิ้นใหญ่หลักๆและจากการตรวจสอบชิ้นส่วนเครื่องบินที่พบและจากสภาพศพของผู้โดยสารทั้งหมดไม่มีร่องรอยว่าเครื่องบินนั้นไหม้หรือมีรอยถูกระเบิดกลางอากาศในขณะที่บินอยู่บนท้องฟ้าหลังจากการยืนยันค้นพบนี้จึงค่อนข้างแน่ใจว่าเครื่องบินของ China Airline เที่ยวบินที่611ลำนี้ไม่ได้ถูกจรวดยิงตกแต่อย่างใดจึงตัดทฤษฎีที่ถูกทางการจีนยิงตกไปได้เลยว่าไม่น่ามีความเป็นไปได้หลังจากนั้นได้มีการเก็บชิ้นส่วนรวบรวมที่กระจัดกระจายเต็มพื้นที่300ตารางกิโลเมตรได้มีการค้นพบชิ้นส่วนสำคัญบริเวณต่างๆของเครื่องบินเช่นช่องระบายอากาศระหว่างชั้นโดยสารชั้นบนและชั้นคาร์โก้ชั้นล่างพบว่าช่องระบายอากาศในบางช่วงของตัวเครื่องบินมีร่องรอยของการกดอากาศกระทันหันซึ่งเป็นร่องรอยที่บ่งชี้ให้เข้าใจว่ามีการเสียแรงดันอย่างกระทันหันกลางอากาศจนเกิดเหตุระเบิดในที่สุดจากนั้นได้พบหลักฐานเพิ่มเติมตามจุดเกิดเหตุในหมู่บ้านต่างๆทางตอนกลางของไต้หวันซึ่งชิ้นส่วนต่างๆได้แก่นิตยสารเอกสารต่างๆกระเป๋าเดินทางรูปถ่ายเงินดอลลาร์ไต้หวันและปลอกหมอนสีเลือดลายนูนของ China Airline จากเที่ยวบิน611นั่นเองจึงเป็นการยืนยัน confirm ว่าเที่ยวบินนี้ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นจริงเจ้าหน้าที่ได้มีการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับกล่องบันทึกข้อมูลทางการบินหรือกล่องดำแสดงเห็นว่าเครื่องบินเพิ่งจะเริ่มเพิ่มระดับความสูงในอัตราที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วง 27 วินาทีก่อนเครื่องบินจะแตกออก 1 ใน 4 ของเครื่องยนต์เริ่มให้แรงขับน้อยลงและมีเครื่องยนต์เดียวที่ถูกค้นพบขณะลอยอยู่เหนือน้ำทะเล และมีการพบชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องบินในมหาสมุทรในไต้หวัน และมีการนำมาค้นคว้าเพิ่มเติม ในส่วนของศพผู้เสียชีวิตนั้น ผู้โดยสารและลูกเรือจำนวน 275 คนบนเครื่อง มีผู้พบศพ 175 คน และระบุตัวตนได้เพียงแค่ 82 ศพ โดยส่วนแรกนั้นพบศพบริเวณผิวมหาสมุทรของช่องแคบไต้หวัน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการเรียกค้นหา โดยเรียกเรือประมง และเรือทหาร และเรือกู้ชีพ ออกมาค้นหาอย่างเต็มกำลัง ทำให้พบศพที่เหลืออีก 69 ศพจนได้ ซึ่งศพของผู้โดยสารในเหตุการณ์ครั้งนี้ ถูกชันสูตรระบุโดย ภาพของใช้ส่วนตัว ลายนิ้วมือ การตรวจทางทันตกรรม และการตรวจ DNA ซึ่งจากการชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียดสามารถทำได้เพียงแค่จำนวนจำกัดเท่านั้น และบางศพก็ไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ เหยื่อส่วนใหญ่ในครั้งนี้ได้รับบาดเจ็บจากการกระแทกที่ศีรษะ กระดูกหน้าแข้งและกระดูกน่องหัก รอยถลอกที่หลัง รอยบาดเจ็บที่กระดูกเชิงกราน ร่างกายส่วนใหญ่ไม่บุบสลาย ยกเว้นในบางกรณีที่กระดูกหัก มีการขยายตัวของเนื้อเยื่อปอด ถุงลมโป่งพองใต้ผิวหนัง มีเลือดออกทางจมูกและปาก และบางส่วน ไม่พบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หลงเหลืออยู่ในร่างกาย ไม่พบร่องรอยของไฟ การเผาไหม้ หรือการเสียหายจากการระเบิด ผู้เชี่ยวชาญได้ทำการยืนยัน และวิเคราะห์อย่างละเอียดจากซากศพของผู้เสียชีวิต และซากของเครื่องบิน ก็ได้ทำการตรวจสรุปว่า ไม่มีการระเบิดกลางอากาศที่เป็นเชื้อเพลิง เพียงแต่ชิ้นส่วนของเครื่องบินนั้นแตกเป็นเสี่ยงๆจากการสูญเสียแรงดันนั่นเอง และเมื่อลงลึกไปอีก จากการตรวจข้อมูลทางการบิน และกล่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน เอามาประกอบรวมๆกัน พบว่าสาเหตุที่ทำให้ตัวถังเครื่องบินแตกกระจายกลางอากาศ นั้นมีร่องรอยของ Metal Crack หรือเนื้อโลหะที่เกิดการร้าวในภายในเป็นระยะเวลานานๆ ไม่ใช่การแตกอย่างกระทันหันแต่อย่างใด ซึ่งได้รับการยืนยัน confirm จากนักโลหะวิทยาที่ทำการตรวจสอบชิ้นส่วนดังกล่าวอย่างละเอียด ทางทีมสืบสวนจึงได้ลงลึกไปต่ออีกว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ก็ได้พบเรื่องราวที่น่าตกใจ เพราะเมื่อ 22 ปีก่อนนั้น เครื่องบินด้านล่างมีรอยขูดขีดมากมาย เป็นผลจากแรงกระแทกขณะลงจอดที่มุมชันเกินไปของนักบิน ที่ท่าอากาศยานนานาชาติไคตัก เมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปี 2523 ซึ่งการกระแทกขณะลงจอด ส่งผลกระทบไปถึงโครงสร้างหลักส่วนหาง ที่ส่วนหางกระแทกพื้นรันเวย์อย่างรุนแรง จนเครื่องเกิดอาการ tail strike เมื่อลงจอด และไม่รับการซ่อมแซมอย่างถูกต้อง เพราะเมื่อตัวเครื่องบินนั้นมีรอยครูดบริเวณท้าย บริเวณใต้แพนหางดิ่ง คล้ายๆกับเหตุการณ์ของ Japan Airlines Flight 123 ที่เรานำเสนอไปก่อนหน้านี้ แผนกช่างซ่อมบำรุงของ China Airline ในสมัยนั้น แทนที่จะซ่อมบำรุงด้วยการเปลี่ยนตัวถังบริเวณนั้นทั้งหมดทันที ตามคู่มือการซ่อมที่แนะนำ แต่ช่างกลับเจียรอยขูดให้จางลงด้วยเครื่องขัด ก่อนที่จะนำแผ่นโลหะมาแปะทับส่วนนั้นไว้ และแผ่นที่แปะทับยังเล็กกว่าส่วนที่เสียหายอีกด้วย เมื่อเวลาผ่านไป การซ่อมที่ทิ้งร่องรอยความเค้นความเครียดบนผิวโลหะเช่นนี้ จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการแตกร้าว รอยบนเครื่องบิน ค่อยๆแตกร้าวทีละเล็กทีละน้อยทีละนิด ผ่านการปรับแรงดันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากนั้นก็ค่อยๆสร้างแรงกดให้กับตัวถัง จนตัวเครื่องนั้นรับไม่ไหว เริ่มตั้งแต่หลังซ่อมจนถึงปี 2002 เป็นเวลานานกว่า 22 ปี รอยแตกก็ใหญ่พอที่ทำให้เครื่องบินลำนี้ แตกกลางอากาศในที่สุด ทำให้ผู้คนมากกว่า 200 ชีวิต ต้องเสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้ ณ วันที่ 25 พฤษภาคม ปี 2545 นอกจากนั้นคณะกรรมการสืบสวนยังพบว่าในชิ้นส่วนที่ซ่อมแซมนั้นมีร่องรอยของคราบ Al2O3 ซึ่งเป็นเหมือนสนิมของอลูมิเนียม ซึ่งเป็นวัสดุที่เกิดการออกซิไดซ์มาเป็นเวลานานๆรอบๆบริเวณที่แตกร้าว นอกจากนี้บริเวณตัวถังยังพบคราบนิโคตินอยู่มากมาย ซึ่งเป็นสัญญาณว่าตัวถังนั้นมีรอยร้าว ซึ่งคราบนิโคตินเหล่านี้สะสมมาจากบุหรี่ที่ผู้โดยสารนั้นสูบบนเครื่อง แล้วไหลย้อนมาตามรอย ผ่านแรงกดอากาศในเครื่อง เพราะสมัยนั้นยังไม่มีการห้ามสูบบุหรี่บนเครื่องบิน ซึ่งก่อนเกิดเหตุทั่วโลกได้ออกกฎหมายห้ามสูบบุหรี่ในเครื่องบินในช่วง 7 ปีหลัง จึงเป็นเรื่องน่าเศร้าที่ว่าตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา ไม่มีใครสังเกตเห็นรอยร้าวที่คราบเขม่านิโคตินไปจับ เพราะถ้าสังเกตเห็นคราบนิโคตินเหล่านั้น ก็จะรู้ได้ทันทีว่ามีรอยร้าวหรือ crack เกิดขึ้นบนลำตัวเครื่องบิน และคงไม่เกิดเหตุการณ์น่าเศร้าเช่นนี้ หลังจากเหตุการณ์ของเครื่องบิน China Airline เที่ยวบินที่ 611 ประสบอุบัติเหตุ เพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อเหยื่อผู้โชคร้ายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุครั้งนี้ ทางสายการบิน China Airline จึงได้ยกเลิกเที่ยวบินหมายเลข 611 และเส้นทางไทเปไปยังฮ่องกงอีกมากมาย รวมถึงเครื่องบินโบอิ้งลำดังกล่าว ที่จดทะเบียนก็เปลี่ยนหมายเลขจดทะเบียนเป็น B-18617 ในปี 2549 จากข้อมูลในเบื้องต้นครับ เราจะพบว่าเครื่องบินลำที่ประสบอุบัติเหตุนั้น มีกำหนดการที่ถูกขายต่อให้กับสายการบิน Orient Thai Airlines ซึ่งเป็นสายการบินต้นทุนต่ำรายหนึ่งของไทยในสมัยนั้น แต่ก็มาเกิดเหตุซะก่อนที่ทางสายการบิน Orient Thai จะนำมาใช้บินต่อ ผลที่ตามมาก็คือทาง China Airline นั้นเกิดเหตุก่อนการส่งมอบเครื่องบินลำที่มีปัญหาทำให้สัญญาซื้อขายที่ยังอยู่ในระหว่างการเจรจานั้น ก็ต้องถูกยกเลิกเป็นโมฆะไป เหตุการณ์นี้จึงทำให้หลายๆคนในไทยที่ทราบข่าวเกี่ยวกับอุบัติเหตุครั้งนี้ รู้สึกโล่งใจ และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถือเป็นโชคดีของคนไทยที่ไม่ได้ซื้อเครื่องบินลำนี้มาเพราะหากมีการส่งมอบต่อมาคงเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ในประเทศไทยจริงๆซึ่งจะต้องถูกบันทึกไว้ว่าเป็นโศกนาฏกรรมทางประวัติศาสตร์ที่แสนโศกเศร้าของประเทศไทยอย่างแน่นอนและเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็คือเคสของเครื่องบิน China Airline เที่ยวบินที่611 ซึ่งเป็นเครื่องเตือนใจและเป็นบทเรียนในการซ่อมบำรุงอย่างละเอียดให้กับสายการบินต่างๆทั่วโลกในเรื่องของการตรวจสอบการซ่อมแซมบำรุงรักษาก่อนนำเครื่องขึ้นบินอีกครั้งหนึ่งอย่างไรก็ตามเราขอไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตทุกคนบนเที่ยวบินนี้และบทเรียนดังกล่าวนั้นก็จะนำมาพัฒนาเครื่องบินรุ่นใหม่ๆในปัจจุบันเราหวังว่าเพื่อนๆคงชอบในเรื่องราวที่เรานำฝากในวันนี้นะครับและเช่นเคยถ้าเพื่อนๆชอบคลิปคอนเทนต์ของช่องเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้ว EP หน้าเราจะนำเรื่องของเครื่องบินตกลำใดมาฝากรอติดตามชมกันในช่องได้เลยวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ